เข้าเนาะนะคะ เรากลัวอ่านั่นแหละก็คือแบบไม่อยากเอาช่องใหญ่เข้าส่วนมากจะเอาช่องใหญ่เข้าไปหลังบ้านเนาะนะคะ ส่วนมากถ้าไม่ใช่อ่าจริงๆก็จะไม่เข้าคือแบบ ถ้ามีคนในนั้นเยอะๆเราก็จะเอาช่องใหญ่เข้าเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะแต่ถ้าเรามีเราคนเดียวเราก็ไม่กล้าเอาเครื่องใหญ่เข้านะคะก็จะเอาแต่เครื่องรองไปเนาะนะคะใช้ปื้มใช้ปื้มเนาะจากพี่หนึ่งกันยานะคะสวัสดีค่ะพี่หนึ่งนะคะจากคุณโตเกียวนะคะไอ้หนึ่งกันยาบอกว่าโตเกียวโตเกียวพี่สาวโตเกียวมาหาได้ไหมคืนนี้ครับประสานใช้ปื้มมาเนาะเศรษฐีเมืองกับสวัสดีค่ะคุณหนึ่งนะคะคุณเศรษฐีเนาะนะคะใช้ปื้มบอกว่าพี่หนึ่งมาแรงมาหาผมเด้อประสาน ตะลิตนเนาะพี่น้อง ตะลิตนไอ้หนึ่งแท้อ้วนตะลิตนอันไอ้ใช้ปื้มแท้นะคะ เออ โตเกียวบอกว่าพี่กระตั้งกระดิ่งไว้ให้เราเด้อน้องไส้เพิ่งจะตั้งมาสั่นนั่นพี่โตเกียวตั้งไว้ให้แล้วเนาะนะคะใช่ปื้มนะคะคุณย่าพาดูแฟมิลี่สวัสดีครับนะคะ จากคุณชายปลื้มเนาะนะคะแม่ยาดาบอกว่าคุณหนึ่งกันยาสวัสดีค่ะนะคะแม่ยาดาก็มี เอฟ ซี พอได้อยู่เนาะนะคะพอได้อยู่เนาะนะคะแม่ยาดาเนาะนะคะ อ่า อ่าคุณย่าบอกว่าติดอยู่ติดอยู่ว่าสั่นชายปลื้มบอกว่า ปักผมแน่ปักผมแน่ <laughs> ปักแล้วปักแล้วนะคะคุณย่าก็หัวใจกอดกอดมานะคะ อ่าคุณคนึงนิดก็ อ่าสติกเกอร์น่ารักมากนะคะย่าปักหมุดนะจ้าข้าวหอมเดี๋ยวย่าจะไปขึ้นไหลจ้าเอาออกแล้วค่ะเอาออกแล้วค่ะ หอมหอมหอมเอาฟองเบียร์พี่ภาคเนาะนะคะขอบคุณมากมายนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้พี่ไปหา ท่ากระดิ่งทากระดิ่งดำเด้อค่ะน้องซ้ายพี่สิไปหาดอกประสันจากอ่า ชายปื้มอ่าเตรียมตัวรับพี่โตเกียวนะคะพี่ภาคนะคะ ถ้าผู้ใดว่างเนาะนะคะมีเครื่องหรือไม่ค่อยได้ไลฟ์หรือยังไม่ไลฟ์เนาะฝากน้องอ่าน่ารักอีกหนึ่งท่านหน่อยเด้อนะคะน้องชายปลื้มกับแม่ยาดารอบกลางคืนเนาะนะคะปูเล็กกับพี่นาลีส่วนมากก็จะเป็นกลางวันเนาะนะคะ หรือว่าอ่าตีหนึ่งเนาะจะเป็นช่วงหัวค่ำนะคะตีหนึ่งก็จะเป็นช่วงหัวค่ำช่วงทุ่มสองทุ่มนะคะ แล้วก็หลายท่านอยู่เนาะนะคะไอเกิดนี่ขึ้นหนึ่งทุ่มเนาะแล้วก็อ่าพอไพ่บูญขึ้นสองทุ่มสิเวลามันสิลั่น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 กันไปเรื่อยๆเนาะคุณย่ากำลังสิขึ้นไล่แล้วเนาะนะคะอ่าผู้ใดที่มาโดนก็ออกแว่นได้เลยนะคะออกแว่นได้เลยนะคะ อ่าเศรษฐีเมืองบอกว่าที่ไหนที่ไหนว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะนะคะคุณแตงช้างเข้ามาแล้วขอบคุณค่ะคุณแตงช้างเริ่มที่ยี่สิบเอ็ดเนาะนะคะขอบคุณพ่อแตงช้างคุณย่าดีครับนะคะคุณย่าน่าจะขึ้นไปขึ้นไลฟ์แล้วคุณย่าออกแล้วนะคะคุณย่าขอบคุณมากมายยังหอมไปเข้าหลังบ้านคุณย่านะคะ ไปไปหาคุณย่าหลายครั้งแล้วนะคะแต่ว่าจะเป็นการไปหลังบ้านเนาะนะคะ บางครั้งไม่ได้เอาเครื่องเครื่องเครื่องใหญ่ไปเนาะเอาเครื่องรองไปนะคะยายหอมปักผมแน่มาสั่นปักแล้วปักแล้วนะคะ แตงช้างบอกว่าวิวีวิวีครับคุณแตงสร้างกับน้องโดมสวัสดีครับเนาะอาอาฝากน้องโดมนั่นเลยเด้อคุณแตงสร้างเนาะบ่มีพูดเขาไปเบิ่งเป็นจ้าคนนะคะ เอ่อมีอยู่ในหอมมาละมื้อนั้นผู้เดียวเมื่อคืนนี่บ่ได้ไปซ้ำฟ้าห้องฝนตก เปียปะเปียปะคือจังฝ่าสั่งล่านี่แหละอันอันพ่อแตงสร้าง คุณย่าบอกว่าเอาหมุดออกด้วยจ้าย่าจะไปแล้วจ้าคนสวยขอบคุณค่ะเอาออกแล้วเด้อนะคะเอาคุณย่าออกแล้วคุณย่าจะไปขึ้นไลฟ์น่าจะไปขึ้นแล้วแหละตอนนี้นะคะ พี่แตงช้างนะคะ จากชายปื้มนะคะเอ้าทำไมเครื่องนี้มันดับสนิทนิทราอย่างนี้ล่ะ หน้าจอดับ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงขอเปิดเครื่องลองแป๊บนึง อ่าลุงแตงช้างค่ะ อันย่านบ่เห็นผมมาสั่นน้องฟองเบียร์ว่า อ่า จังไดให้ใส่ประแจบ่หรือจังไดอันภาค พี่ภาค ถ้าถ้ายัง ถ้ายังไม่ไลฟ์ก็ไปแวะพี่เอ่อพี่ภาคหน่อยนะพี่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 อะไรนะ พี่ชายปื้ม แล้วก็เมยดานะคะรอบกลางคืนแล้วก็พี่หนึ่งกัญญาเนาะแล้วไอ้บุญเกิด เอ่อ คุณไพบูลย์นะคะขึ้นรอบกลางคืนเนาะนะคะแม่จำลองมาแล้วสวัสดีแม่จำลองค่ะสวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะสู้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะนะคะพี่วี่บอกว่าปีนาปีนามาสั่น อีหยังพี่วี่ปีนานั่น อีหยังเนาะปีนา สวัสดีค่ะพี่ภาคเนาะจากโตเกียวคุณแตงช้างก็คุณจำลองสวัสดีครับนะคะคุณพ่อแตงสร้างเพิ่นกา อ่ามีเทคนิคของเพิ่นอยู่ดอกพี่น้องนะคะแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่า อ่าเพิ่นยากหรือหยังสักอย่างหนึงนี่ล่ะเนาะนะคะว่างก็จังมาเนาะนะคะคันคันทำเวลาบ่ต้องเฝ้าก็ได้เด้อนะคะเพราะว่ายังหอมอาศัยพลังเงียบจากพี่น้องลำบนนำนะคะคันว่างก็จังอยู่นะคะคัน บ่ต้องเฝ้าก็ได้เด้อนะคะผู้ใดมีธุระที่จะไปทำเนาะนะคะก็ออกแว่นได้เลยนะคะเพราะว่ายังหอม อาศัยพลังเงียบข้างบนซอยนำเพราะว่ายังหอม